ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้มาที่ร้านข้าวซอยเสมอใจ เดี๋ยวจะมาแนะนำมาดูข้าวซอยหน้าตาเป็นยังไง ข้าวซอยหน้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ดูเส้นดูเส้น แต่ว่าสดาไม่ค่อยชอบกินข้าวซอย ก็จะเป็นประมาณนี้ มีทั้งเนื้อและหมูนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็มาทานได้ที่นี่คนเยอะมากๆเลย แต่ว่าของโซดาจะเป็นอันนี้ค่ะ เขาเรียกข้าวเงี้ยว ไม่รู้อะไรแปลกๆ เหมือนเป็นข้าวเหมือนเป็นข้าวผัด แล้วก็ มีเครื่อง เครื่อง เครื่องก็จะมี เป็นกุ้งแห้งผัด แล้วก็กุนเชียง หมู หลายอย่างเดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อย เค็มๆ เวลาโซดามาที่นี่ก็จะทานแต่อันเนี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทานข้าวซอยอืมอร่อยร้านนี้คนเยอะมากบรรยากาศคนดารงดาราอะไรมากินเต็มหมดเลยตรงนั้น ถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่แล้ว อยากมากินข้าวซอยก็ที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ข้าวซอยเขาดัง แต่ว่าสดาไม่ค่อยชอบ หรือใครอยากจะลองข้าวเงี้ยวแบบโซดาก็ได้ หรือว่าจะเป็นนี่ลาบหมูของแบบพื้นพื้นบ้านของเขาเลย แล้วก็หมูสะเต๊ะอันนี้ก็อร่อยดีแต่เราก็ไม่ค่อยชอบกินอยู่ดีโอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเพิ่งมาถึงเชียงใหม่สนใจสินค้า inbox มาได้ตลอดนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะส่งของมาให้นะจ๊ะ บ๊ายบาย